ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการและ 7 ภาคีเครือข่าย ประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ เวลา 13:30 น.ของวันที่ 23 มกราคม 2567 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร พระครูมนูญธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดวาสนวราราม เจ้าคณะตำบลโคกตูมเขต 2 ประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดลพบุรี โดยมีพลตรีนิธิ อิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 พร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และได้บูรณาการจาก 7 ภาคเครือข่าย ประกอบด้วยภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคสื่อมวลชน และภาคประชาสังคมเข้าร่วมประชุมสำหรับการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดลพบุรี มีส่วนราชการส่งโครงการมาเพิ่มเติมอีก 13 หน่วยงาน รวม 13 โครงการ นอกจากนี้ที่ประชุมได้หารือที่กระทรวงมหาดไทย ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเตรียมการจัดพิธีการเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และการบรรพชาอุปสมบทถวายพระราชกุศลในเดือนกรกฎาคม 2567 ทั้งนี้ให้ดำเนินการพร้อมกันทั้ง 76 จังหวัดสำหรับจังหวัดลพบุรีนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ที่หน้าพระอุโบสถณวัดกวิศรารามราชวรวิหารอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของจังหวัดลพบุรีจำนวน 2 โครงการ ประกอบด้วยโครงการจัดทำพัดรองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และโครงการจัดทำหนังสือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จากนั้นคณะกรรมการคณะทำงานจัดงานวันดินโลกจังหวัดลพบุรีได้ประชุมหารือแนวทางในการจัดงานวันดินโลกของจังหวัดลพบุรีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาทรัพยากรดินเพื่อการเกษตรรวมทั้งสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวันดินโลกให้กับประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินทั้งนี้วันดินโลกคือวันที่ตั้งขึ้นเพื่อให้ทั่วโลกเห็นความสำคัญของทรัพยากรดินตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีกำหนดให้ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องจากทรงมีพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาดินในประเทศไทยมาอย่างยาวนานอีกด้วย